เช็คด่วนเช็คด่วนปวดหัวแบบนี้เป็นไมเกรนหรือเปล่าโอ้โห ไมเกรนคืออีกหนึ่งโรคที่เกิดจากภาวะดื้ออินซูลินค่ะรีบเช็คเลยนะคะถ้าเราตรวจพบดูว่ามีอาการเกิน สองถึงสาม ข้อโอ้โหเป็นไปได้สูงเลยค่ะว่าเรากำลังจะเป็นไมเกรน หนึ่ง ปวดหัวเป็นจังหวะตุ๊บๆเลยค่ะโอ้โห ใครเป็นนี่จะรู้สึกเลยเหมือนมีอะไรเต้นอยู่ในหัวเหมือนเส้นเลือดเต้นเป็นจังหวะเลยค่ะ สอง ปวดหัวข้างเดียว มักปวดเพียงข้างใดข้างหนึ่งแต่บางครั้งก็อาจจะสลับข้าง สาม เรียกว่าปวดรุนแรงจนทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ปวดจนทำกิจกรรมต่อไปไม่ไหวต้องหยุดพักหรือกินยา สี่ ปวดหัวหลังออกแรงมากๆเช่นออกกำลังกายหนักๆหรือเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ห้า รู้สึกคลื่นไส้อาเจียนและหลังอาเจียนก็มักจะรู้สึกดีขึ้นทันทีเลย หก โอ้ยเสียงดังมากๆไม่ไหวค่ะแพ้ค่ะยิ่งเสียงดังมากก็ยิ่งกระตุ้นให้เกิดอาการรุนแรงขึ้น เจ็ด ปวดหัวจากปัจจัยกระตุ้นอื่นๆเช่นความเครียดพักผ่อนไม่พอหรือช่วงรอบเดือน แปด ปวดหัวหลังกินอาหารบางชนิดโอ้บางคนกินกาแฟกินชานี่ปวดหัวมากๆเลยค่ะเพราะนั้นรีบเช็คตัวเองด่วนนะคะภาวะไมเกรนนี่ทรมานมากใครเป็นเนี่ยรู้สึกเลยไม่ไหวเลยจริงๆและแน่นอนค่ะสาเหตุพี่ปาย้ำแล้วย้ำอีกว่าเกิดจากภาวะดื้ออินซูลินค่ะ และที่สำคัญเรามีตัวช่วยติดตามพี่ปลานะคะแล้วเรามาดูแลสุขภาพกันเชื่อพี่ปลานะคะ